สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็กลับมาพบกับเด็กๆ กับกิจกรรมเตรียมความพร้อมเชาว์ปัญญาค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีเกมฝึกทักษะมาให้เด็กได้เล่นกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมนะคะ วันนี้คุณครูมีนิทานนะคะ มาฝากเด็กๆค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
เรียนรู้สนุกกับหนูนิดและน้องนุ่น ตอน อาบน้ำให้น้องหมีและน้องกระต่าย อย่าลืมกด Subscribe ให้กำลังใจหนูนิดด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เช้าวันหนึ่ง ขณะที่หนูนิดกำลังอ่านนิทานให้น้องนุ่นฟัง คุณแม่ก็หยิบน้องหมีกับน้องกระต่ายออกมา และพูดว่า วันนี้แม่จะอาบน้ำให้สองตัวนี่นะคะ ไม่ค่ะ หนูนิดและน้องนุ่นตอบพร้อมกัน ทำไมล่ะคะ คุณแม่ว่าน้องหมีกับน้องกระต่ายสกปรกมากเลย แล้วก็เหม็นด้วย คุณแม่ทำหน้าเหยเกเมื่อลองดมทั้งสองตัว ไม่เหม็นหรอกค่ะ หนูนิดแย่งน้องหมีมากอด ไม่เหม็นหรอกค่ะ น้องนุ่นแย่งน้องกระต่ายมากอดเหมือนกัน เอาอย่างนี้นะ ถ้าจะรู้ว่าเหม็นหรือไม่เหม็น ต้องทำแบบนี้ คุณแม่หยิบน้องกระต่ายให้หนูนิด และหยิบน้องหมีให้น้องนุ่น และบอกว่า พอคุณแม่นับ1 ถึง 3หนูดมกันเลยนะคะ 1 2 3 อี สองพี่น้องทำหน้าเหยเก เพราะตุ๊กตาสองตัวนี้กลิ่นเหม็นที่สุด คุณแม่ยิ้มและบอกว่า งั้นเราจะอาบน้ำให้สองตัวนี้นะคะ จะได้สะอาดและไม่มีเชื้อโรค ใครจะช่วยคุณแม่บ้างเอ่ย หนูค่ะ สองพี่น้องพูดพร้อมกัน เราจะไม่เอาน้องกระต่ายใส่เครื่องซักผ้าใช่ไหมคะ เดี๋ยวน้องเวียนหัว น้องนุ่นทำหน้ากังวล ไม่หรอกค่ะ เราจะอาบน้ำในกะละมังนะคะ คุณแม่ตอบ คุณแม่เปิดน้ำใส่กะละมัง และเทน้ำยาซักผ้าลงไป ตีให้เป็นฟองและพูดว่า เอาละนะ น้องหมีกับน้องกระต่ายเตรียมกระโดดได้เลย 1 2 3 จ๋อม น้องหมีกับน้องกระต่ายก็กระโดดลงไปอยู่ในกระมังอาบน้ำอย่างสบายใจ คุณแม่ให้เด็กๆค่อยๆใช้แปรงขนนุ่มๆ แปรงขนน้องหมีกับน้องกระต่ายให้สะอาด พอดีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น คุณแม่เลยบอกว่า เดี๋ยวคุณแม่มานะคะ อาบน้ำให้น้องให้สะอาดก่อนนะ คุณแม่หายไปคุยโทรศัพท์สักพักก็เดินกลับมา และแล้วภาพที่คุณแม่เห็นก็เป็นแบบนี้ เฮ้อ สงสัยต้องอาบน้ำให้ทั้งสี่ตัว เอ้ย ทั้งสองคนและอีกสองตัวแล้วสินะ คุณแม่บ่น เมื่ออาบน้ำให้น้องหมีและน้องกระต่ายเสร็จแล้ว คุณแม่ก็เอาไปตากแดด ให้แสงอาทิตย์ฆ่าเชื้อโรค ดูสิ ตัวหอมสะอาด ทั้งน้องหมี น้องกระต่าย และหนูนิดกับน้องนุ่นด้วย
เกมจับคู่กับเงา ข้อที่ 1 ค่ะ รองเท้าค่ะ รองเท้าที่อยู่ด้านล่างสุดค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ เก้าอี้ค่ะ อยู่ในรูปที่ 2 นั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 บีรูดค่ะ อยู่ที่รูปที่ 2 นั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 กระต่ายค่ะ อยู่ที่รูปที่ 1 นั่นเองค่ะ ข้อที่ 5 ตุ๊กตาเด็กผู้หญิงค่ะ รูปที่ 3 นั่นเองค่ะ ข้อที่ 6 ผึ้งค่ะ รูปที่ 3 นั่นเองค่ะ ข้อที่ 7 ลิงค่ะ รูปที่ 1 นั่นเองค่ะ ข้อที่ 8 กระหล่ำปีค่ะ รูปที่ 3 นั่นเองค่ะ ข้อที่ 9 องุ่นค่ะ รูปที่ 3 นั่นเองค่ะ ข้อที่ 10 เสื้อแขนยาวค่ะ รูปที่2ค่ะ ข้อ 11 กองค่ะ รูปที่4ค่ะ ข้อ 12 นะคะ ข้อสุดท้ายไก่ค่ะ รูปที่3นั่นเองค่ะ เด็กๆทำถูกทุกข้อกันเลยใช่ไหมคะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ